ผมเนี่ยเป็นเหยื่อและผู้ประสบภัย
อ่า
จากการถูกบิดเบือนเรื่องเขาพระวิหารคุณอันฮะ
ครับเพราะฉะนั้นผมต้องต้องขอผมกำลังจะกลับมาถามเรื่องนี้แหละฮะขออนุญาตอีกสักครั้งหนึ่งนะ
นี่ ใช่ฮะ เลยครับ นี่ยังยังมีพาดพิงผมอีกว่าโอ้ยสมัยปีสองห้าหนึ่งพรรคพลังประชาชนไปเซ็น ยกเขาพระวิหารให้กัมพูชา
อ่า
มาอีกแล้วพอสมัยพรรคเพื่อไทยปีสองห้าหกหกเจ็ดก็จะเอาเรื่องนี้มาอีกแล้วจะเสียดินแดนอีก
ครับ เนี่ยอ่า ก็เหมือนกับว่าพอมาปุ๊บก็จะเอาเกาะกูดให้เขาอีกตอนนั้นก็จะเอาเขาพระวิหารให้เขาอีกผมว่าอ้าว
ผมผมขออนุญาต ใช่ครับ ก็
มันคืออะไรฮะตอนนั้น
ก็บิดเบือนโดยสิ้นเชิงกราบเรียนคุณอ่านอย่างนี้สมัยผมทำเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เราผมยกขอยกพื้นที่นิดหนึ่งฮะโอเคไม่ไม่เป็นไรฮะนี่นี่เลยครับ
ได้เลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยอะไรให้ช่วยถืออะไรไหมฮะ ได้ครับ
สมัยสมัยผมเนี่ยนะฮะขอกล้องซูมนิดหนึ่งครับ อันนี้คือ สันปันน้ำที่เราอ้างสิทธิ์ ตามสนธิสัญญา
ตามเส้นเทาถูกไหมฮะเราเราเราพูดถึงเส้นเทานะโอเค
ใช่ครับตามเส้นเทา ทีนี้เมื่อปีเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนสองห้าศูนย์ห้า
ผมผมช่วยถือฝั่งนี้นิดนึง สองห้าศูนย์ห้าเลยเหรอฮะ
ใช่ครับเมื่อคุณอ่านยังไม่เกิดแต่ผมเกิดอายุหนึ่งขวบใช่ฮะ
โอ้โห นาน โอเคครับผม
ศาลโลกตัดสินว่าปราสาทพระวิหารเนี่ย
ปราสาทพระวิหารคือแท่งสีเขียวนี่ครับผม
คือ ใช่ครับ จำลองเป็นกราฟิกนะครับ
โอเคฮะ
ตั้งอยู่ในดินแดนภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาจอมพลสฤษดิ์ก็เลยขีดเส้นให้น้อยที่สุด ยกเขาพระวิหารให้กัมพูชาไป
ตามเส้นแดง
ครับชัดเจนนะครับนพดลปัทมะหรือท่านรัฐบาลท่านนายกสมัครไม่ได้ยกปราสาทพระวิหารให้กัมพูชานี่ยังมีคนมา
ครับ
บิดเบือนอยู่
มันเกิดขึ้นตั้งแต่สองห้าศูนย์ห้าแล้วเราจบไปแล้วศาลโลกตัดสิน
สองห้าศูนย์ห้าตั้งแต่ผมหนึ่งขวบ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเราก็เลยลากเส้นเขตแดนใหม่ก็คือจุดจุดแดงเนี่ย
ครับ อืม
โดยเว้นบริเวณปราสาทพระวิหารให้กัมพูชาไป
ครับ
จากสันปันน้ำก็แหว่งไปนิดหนึ่ง
อ่าโอเค
แต่บังเอิญมันมีปัญหาว่าการศาลโลกไม่ได้ตัดสินเรื่องเส้นเขตแดน เราอ้างสิทธิ์เส้นนี้ใช่ไหมครับแต่กัมพูชาอ้างสิทธิ์
ครับ
แผนที่ระหว่างหนึ่งต่อสองแสนมันมันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะจึงมีพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรอยู่
อืม
นะครับทีนี้ผม
เดี๋ยวนะผมผมผมงงว่าไอไอไอเส้นสีแดงเนี้ยเราก็ขีดตามศาลโลกไหมฮะ
โอเค อ่าเราขีดตาม สนธิสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศสตามสันปันน้ำ บริเวณ เส้นตรงนี้ตามสนธิสัญญา
อือฮึ
ต้องใช้สันปันน้ำแต่บังเอิญ
ครับ อืม
ศาลโลกไปติดไปตัดสินอ้างว่าประเทศไทยไปถูกกฎหมายปิดปากไปยอมรับแผนที่ของกัมพูชาที่ใช้อย่างต่อเนื่องไม่คัดค้าน
ครับ
ซึ่งซึ่งกัมพูชาพยายามอ้างว่าแผนที่ของเขาหนึ่งต่อสองแสนมันอยู่ตรงนี้
อืม
ผมไม่ได้จำลองเส้นมานะครับมันก็เลยซ้อนกัน
ครับ ครับ
มันซ้อนกันอย่างนี้เหมือนเหมือนคล้ายๆกรณีทะเลเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ของเราตรงนี้ถูกต้องไหมฮะสันปันน้ำ
ครับ
ของเขาอ้างตรงนี้มันก็เลยมีพื้นที่ซ้อนกันเท่าไหร่ครับ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร
ครับผม
ทีนี้อยู่ดีไม่ว่าดีกัมพูชาวันปีห้าหนึ่งซึ่งผมไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศพอดี
ครับ
ก็จะเอา
เขาพระวิหารอ่ะปราสาทพระวิหารพระวิหาร
ตัวปราสาทพระวิหาร ไปขึ้นทะเบียนมรดกโลก
อืม
แล้วเอาปราสาทไม่พอจะเอาพื้นที่ทับซ้อนไปด้วย
อืมโอเค
ก็คือเอาหนึ่งบวกสองนี้ผมเปลี่ยนแผนที่นิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเพื่อความปลอดเพื่อความชัดเจน
ครับ ได้ครับ ได้ครับ โอเคได้ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยตัวปราสาทพระวิหาร
โอเค
หนึ่ง
อ่ะ
พื้นที่ทับซ้อนคือสีม่วง
ครับ
เขาจะเอาหนึ่งบวกสองนี่คือแผนผังที่เขาไปยื่นที่ ยูเนสโกเลย
อันนี้คือกัมพูชาไปยื่นยูเนสโก
เมื่อปีสองห้าห้าหนึ่งถูกต้องครับ
ครับผม อ่า
ทีนี้ไทยก็ต้องใช้คำว่าเต้นสิครับ
อืม
เราจะต้องปกป้องดินแดน ไอเดียการการในอุดมคติตอนนั้นเราต้องเจรจาตัดให้เขาตัดพื้นที่ที่เราอ้างสิทธิทับซ้อนสีม่วงออกให้ได้
อ่าแปลว่าเราต้องเอาเบอร์สองสีม่วงคืนมา
ใช่ต้องตัดออกมาเฮ้ยคุณห้ามไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกไอ้โดยเอาพื้นที่สองต้องเอาเฉพาะตัวปราสาทนี่คือแผนผังตัวปราสาท
ครับ อ่า ถ้าคุณจะขึ้นยูเนสโกคุณต้องขึ้นแค่หนึ่ง
แค่หนึ่งเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นของกัมพูชาตามคำตัดสินศาลโลกเมื่อปีสองห้าศูนย์ห้าใช่ครับ
ตั้งแต่สองห้าศูนย์ห้าแล้วเรายอมรับตามที่เราก็ทำเส้นปะนี้ตามพลเอก
ตามที่จอมพลสฤษดิ์ยกให้ใช่ครับ
จอมพลสฤษดิ์จอมพลสฤษดิ์ครับ
เพราะนั้นผมเนี่ยไปเจรจา
ครับ
โอ้โหด้วยความยากลำบากคุณอั๋นเขามืออาชีพเขายากมากเจรจากัมพูชาจนเขายอมทำแผนผัง
อืม
ใหม่ ไม่ให้ล้ำเส้นเขตแดนของไทยเห็นไหม
แปลว่าเขายอมที่จะคุยกับยูเนสโกโดย based on แค่เบอร์หนึ่งเท่านั้นแล้ว
เขาเขาตกลงกับเราโดยมีที่มาของคำแถลงการร่วมในอดีตซึ่งซึ่งตอนนี้ไปอ้างหรือไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะเพราะศาลปกครองห้ามใช้
อ่า ครับ ครับ
แต่เราเจรจาสำเร็จจนเขายอมขึ้นเฉพาะหนึ่งไม่ขึ้นสอง
อืม อืม ครับ
ไม่รวมสองแล้วไปเปลี่ยนแผนผังใหม่
อืม
เฮ้ยแผนที่ที่คุณยื่นไว้ตอนแรกหนึ่งบวกสองเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่ขึ้นเฉพาะหนึ่ง
อืม
ทีนี้ ก็คือว่าผมเจรจาสำเร็จในการตัดตัดพื้นที่ทับซ้อนออกถูกต้องไหมฮะ
ครับอ่ะถ้าถ้าฟังวันนี้ต้องบอกว่า ก็สำเร็จสิเพราะว่าเขาจะเขาจะยื่นหนึ่งกับสองแต่เราเจรจาสำเร็จคือเราดึงสองออกจากการยื่นของเขาได้
ใช่ครับ ชัดเจนฮะคุณอันนะคุณอันช่วยไปพูดต่อด้วยนะเพราะอะไรครับคุณอัน
อ่ะโอเคครับ อ่ะโอเคโอเค
แล้วมาบอกว่าผมทำให้เสียดินแดน
อื
รัฐบาลสมัครทำให้เสียดินแดน
ม อืมอืมอืม
ไปฟ้องผมที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม ครับ
ผมต่อสู้เจ็ดปีครอบครัวผมถูกทำลายถูกดิสเครดิตพี่สาวผมถูกรังแกที่โคราช
อืม
ผมเสียค่าทนายไปนับ โดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์อ่ะผมอ่ะ
อืมอืม
ทีนี้ท้ายที่สุด บ่ายวันที่สี่กันยายนสองห้าห้าแปด
ครับ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษายกฟ้องผม
ครับ
ในคำพิพากษาบอกว่าสิ่งซึ่งจำเลยคือนายนพดลทำเนี่ยถูกต้องตามสถานการณ์
อืม
และประเทศไทยจะได้ประโยชน์ จากสิ่งที่ผมทำ
อืม อ่ะแต่ข่าวเงียบใช่ไหมฮะ
ข่าวเงียบฮะข่าวเงียบแต่ เนี่ยนี่คือประเทศไทยเนี่ยคุณต้องให้เครดิตในสิ่งที่คนทำแล้วคุณต้องเบสข้อมูลของคุณจากข้อเท็จจริง
อืม ครับ
คำพิพากษาฎีกาอยู่ อยู่ในราชกิจจานุเบกษาไปอ่านได้เสียดายผมไม่ได้เอาเอามาให้ดูด้วย
อืม
วันที่สี่กันยาไปค้นไม่ยากครับ
ครับ
สี่กันยาบ่ายวันนั้นเนี่ย
อืม
พิพากษาและนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์ ถูกต้องและเป็นประโยชน์
อืมถูกต้องและเป็นประโยชน์โอเค
ประเทศไทยจะได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ
อื
คนที่ยังมากระแสผมใน TikTok ในอะไร คุณใช่ไหมเซ็นยกเขาพระวิหารในกัมพูชา เรื่องนี้จะเป็นเหมือนพระวิหารหรือเปล่า
อืมอืม
ได้โปรดเถอะครับ คนไทยเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ที่มีใจเป็นธรรม
อืม
เขาเรียกว่า fair play นะคุณอันนะ
ครับ
ไอ้ความเป็นสุภาพบุรุษความเป็นความเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องยอมรับข้อเท็จจริง ผมถือเสมอคุณอันฮะผมเนี่ยสำนึกในบุญคุณแผ่นดิน
ครับ
ผมต้องแต่ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ตอนผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยผมได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินโดยการปกป้องพื้นที่ทับซ้อน
อืม
สำเร็จ ผมนพดลไม่ใช่นพบางคนมาบอกว่านพดลขายชาติ พูดประจำ
ครับ
นพดลคนปกป้องชาติครับ ไม่ใช่ขายชาติ
ครับนะอ่ะ
กราบเรียนครับ